เอ้ย เห็นหน้าพวกมึงจนจะเบื่อตายห่าเลยเว้ย
มีปัญหาเหรอคะ ใช้ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย
เข้าใจปะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ยยัดเก้ ก็คือเราอยู่ในเกมไม่ได้เนี่ย ไม่ได้เนี่ยวะเหี้ย แม่งเลยเจ๋งจัดเลยวะโอ้โหเหี้ย เย็ดเข้ เหี้ยสีเสาเอ้ยเหี้ย
แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสอันดี ที่ให้ข้าได้มีโอกาสได้สั่งสอนเจ้า
พี่ผมยอมแพ้พี่ ไม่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  ไอ้เหี้ยไปทางขึ้น เดี๋ยวรับเลยพี่ พี่ผมขอร้องพี่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์